ถอยหลังทำยังไง
ถอยหลัง
จอดทุกครั้งต้องดึงเบรกมืออย่าลืมนะ อ่าปลดเกียร์ว่างก่อน อนุ สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับna- tom อีกหนึ่งคลิป คลิปนี้na- tom มาส่งรถที่จังหวัดยโสธรที่นี่อำเภออะไรนะครับ
ในเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะยโสธรมาส่งรถสามล้ออันนี้ให้กับคุณสานะครับ เดี๋ยวจะให้น้องครับอธิบายรายละเอียดการใช้รถให้คุณสาฟังนะครับ ไปชมครับ
รถสามล้อ เครื่องลีฟาน ร้อยยี่สิบห้า ซีซี เพลาท้ายมีสโลว์ มีหลังคา ปัดน้ำฝน กระจกหน้า โช้คใหญ่ แกน สี่สิบสาม มิล กว้าง หนึ่ง เมตร ยาว หนึ่งจุดสี่ เมตร ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าแปด หนึ่งเก้าสองสอง ไลน์ แอท ซี แซด ดี สี่แปดห้าสี่ แอล
เปิดกุญแจนี่นะครับ
พอเลยอยู่มไหนลูก
เปิดกุญแจก็กดปุ่มสตาร์ท
มสามเลยเฮ้ยพ่อกับหลานเดินมาเลย หลานชายอยู่คลอง
อันนี้
คลองสอง
เบรกอยู่ฝั่งนี้
ไปอยู่มมสามเหมือนกัน
เอา อันนี้ไฟหน้านะ ไฟหน้า เปิดไฟหน้าเลย
มีมีไฟสูงไฟต่ำด้วยไหม
ไฟสูงไม่ต่ำอยู่นี่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้าย
อันนี้เปิด
แก
อ่า ใช่ สูงต่ำ แล้วก็ไฟ ขอทาง
เดี๋ยวขอทางมีกระพริบ
ใช่ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา
มีไฟเลี้ยว
อ่า อันนี้แต่
โอ้เสียงดังเลย
อันนี้คือตุ่มออฟรัน
อะไร
ดับ นี่ไง
อ๋อสวิตช์ดับ
สวิตช์ดับ
อันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้าจะเปิดต้องกดลงตรงนี้
ใช่ครับใช่ มันมันสตาร์ทไม่ติด ลองก็สตาร์ทดู มันก็จะไม่ติด
อ๋อ
อ่า เบรกนี่มีจุดนะครับ อันนี้เบรกหน้า นี่เบรกเท้า เบรกมือ
เบรกมือต่ำนะ
เบรกมือการไหลนะครับ
กันไหลตอนนี้เบรกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วอันนี้
อันนี้เกียร์ถอย เกียร์ถอยกดขึ้น ยกขึ้น
โอ้มันจะได้ยินเสียงถ้าเกียร์ถอยมันจะได้ยินเสียง
มีอาร์ ใช่ครับ
อ่าถอยเหมือนเกียร์ออโต้
ถ้ากดลงจะเดินหน้า
เหมือนที่เราขี่
กดลงอย่างนี้
ส่วนส่วนตัวในเป็นเกียร์ slow ครับ ตัวใน
ตัวนี้ปกติใช่ไหมมันไม่ได้ทำงานใช่ไหมถ้าเราจะเดินหน้าต้องกดลง
ใช่ครับ อ่า
อันนี้อะไร
อันนี้เกียร์ slow ครับ
โอ้เกียร์ slow
มีมีโลกับไฮด้วย
slow ต้องยกขึ้น เหมือนรถ
ยกได้แค่นี้บอก
ยกขึ้นอีกครับ ลงแรงเลยครับ
โอ้โห มีมีเกียร์เดียวใช่ไหมเกียร์เดียว
โล ใช่ครับ
สโล
กดลงเป็น เดี๋ยวมันต้องนี่มีไว้เพื่อติดลม
ติดลม
หรือใช้ของหนัก
ครับผม
เกียร์นี่เป็นเกียร์วนนะครับ กดหน้าอย่างเดียวเลย
ไปหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับ พอถึงเกียร์สี่ปุ๊บ มันก็จะกดไปทิ้งอ่ะจะเป็นเกียร์ว่าง
โอ้ถ้าไปถึงเกียร์สี่ปุ๊บแล้วก็ตดลงอีกทีนึงก็เป็นเกียร์ว่าง
ใช่ครับ เราต้องดูเกียร์นี่นะครับ
โอเกียร์มันจะขึ้นตรงนี้
ใช่ครับนี่
อ๋อ
พอมาถึงเกียร์ เกียร์สี่ปุ๊บ ในเกียร์สามถอยอย่างเดียวครับ
สาม
เกียร์ว่าง
มันเป็นเกียร์วนเนาะ
ใช่ครับ
เอ้า
ปัดน้ำฝน
น้ำฝนนี่นะครับฝนตกก็ปัดนี่เลย
อ๋อ
กดที่ว่ากด
โช้ค ช่วงตอนเช้ารถไม่ติดอ่ะ ก็โช้คขึ้น
อ่า
โช้คดึงหาตัว
หาตัว
ครับ
พอสตาร์ทติดแล้วก็สตาร์ทติดแล้วก็เอาลงได้
อารมณ์ได้ครับ ที่สตาร์ทนี่มีสองที่นะครับ มันมีสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้า สตาร์ทเท้าก็อยู่นี่นะครับ แบตหมดหรือ ก็ต้องสตาร์ทเอา
เหยียบไปข้างหน้า
ใช่ครับ
อันนี้
ข้างหน้า
ถ้าปิดตรงนี้สตาร์ทติดไหมเท้าเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ติดครับ ถ้าตรงนี้ ก็ยังไงก็ไม่ติด
ก็สตาร์ทไม่ติดยังไงก็ไม่ติดทั้งทั้ง
นี่ก็จะเปิด กล่องเก็บของนะครับ นี่ ถังน้ำมัน เติมเก้าห้า
เก้าห้า
ครับ
บรรจุได้เจ็ดลิตร
เจ็ดลิตร
อืม
สบายอยู่แล้ว
เก้าห้า
อันนี้ล็อกกุญแจล็อกถังน้ำมันนะครับ นี่ล็อกแล้ว
ตอนนี้เติมมายัง
ว่าไอ้วัดรอบครับ
วัดรอบเครื่อง
รอบรอบรอบเครื่อง
โอ้วัดรอบเครื่อง
รอบเครื่องยนต์
เหมือนรถใหญ่ฮะ
อันนี้กิโล นี่ว่ารอบเครื่องยนต์ อันนี้เกียร์น้ำมัน
อ่า
อันนี้เกียร์
อ่า
กุญแจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อืมเบาะนี้ไม่มีที่ล็อกเนาะ
นะครับ
ตัวนี้
ใช่ครับ
ไม่มีล็อกกันของของ
อันนี้คือเตือนน้ำมัน
โอ้ต้องเติมน้ำมันให้เหมือนเหมือนรถเหมือนรถ
อ่า
แต่
นั่น
ใช่อันนี้
อ่าไฟจะติดโชว์อยู่ตลอด
อันนี้ อันนี้ไฟสูงเกียร์ว่าง
ไฟสูงเกียร์ว่าง
อ่า
ส่วนเบาะนั่งนี่ยกได้นะครับ
โอ้นี่เหรอ
นี่
วัดมา
ได้
ไม่
ยกได้
เครื่องดู
อ่า เวลาช่าง
เครื่องเฉย
เวลาช่างเขาล้างขบุงขบูอะไรเงี้ย
ช่างเขา
อืม
อ๋อ
หรือเราเปิดได้สามด้านนะครับ
ไม่ไกล
แต่ต้องเปิดท้ายก่อนนะครับ
ใช้
เวลาเปิดให้เปิดด้านหลังก่อน
จะเปิดข้างครับ
อืม
เนี่ยเป็นแล้วก็แสดงว่าดูเยอะ
เยอะ
ศึกษามาแล้ว
ดูดูมากี่รอบ
ดูเป็นปีแล้วนะ
เวลาปิดก็ปิดข้างก่อนนะครับ
เป็นเป็นปีแล้วเหรอโอ้
ปิดข้างก่อน
อืม
โอ้
เรียกว่าจะเอา
อันนี้ห้อยโซ่ใช่ไหมยังไง
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
นึกว่าห้อย
อันนี้ตัวล็อกนี่ไงก็
ตัวล็อกตัวล็อก
ไม่เดี๋ยวถ้าเราจะจะนั่งขึ้นแล้วก็เป็นห้อยโซ่มันก็ได้นะนี่
กันมันดัง ได้ครับ
เออ
บนห้อยโซ่อยู่ได้เลยต้องทำใหม่ห้อยโซ่
ต้องใส่แหวน
ต้องใส่ต้องต้องเจาะใส่โล่
ใส่ลูกโซ่
เวลาใส่โซ่
ให้เชื่อม
นี่เวลา
ได้นะครับอ่า
หนักไหม
หนักดิ
ไม่นะ
หนูหนักนะ
อันนี้กระบะยกเพื่อซ่อม
เราดูดูการเครื่องเลยดู
บำรุงรักษา เครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารีฟันนะครับ จะมีถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืมเครื่องอยู่นี่
ถ่ายถ่ายอยู่ล่างนะครับอันนี้ที่เติมมัน
ถ่ายเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ค่ะ
อันนี้เติมเพื่อเติมตรงนี้
หนึ่งพันโล
หนึ่งพันโลครั้ง
ใช่
ถ่ายหนึ่งครั้ง
ถ่ายหนึ่งครั้งแล้วก็เผาท้ายสามพันโล เผาท้ายจะเป็นตัวนี้พร้อมกัน สามพันโล
เป็นตรง
อันนี้อันนี้ใช้น้ำมัน
เกี่ยวกัน
น้ำมันเดียวกันนำคือน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเบอร์เก้าสิบ
โอ้เบอร์เก้าสิบ
อ่า
เกียร์
อันนี้ใช้ใช้ ศูนย์จุดหก ลิตร
ศูนย์จุดหก
อันนี้ใช้ หก มิลลิลิตร
นิดเดียว
อันนี้เดียวใช่ถูกต้องเลย
หกมิล
ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งนี้
แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ่า นี่เกียร์สโลว์
อันนี้ถ้ารถมันติดลมหรือไงเราต้องยกนี่ขึ้นนะ
ลองดูดูตัวนี้นี่ดู
ขึ้นแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันทำงานเองครับ
ตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยดูดูตัวนี้เนี่ย
ๆค่ะ
โน่นดูนะ
เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวมันจะขับเคลื่อนสองล้อเลย
เวลาขึ้นสูงที่สูงใช่ไหม
ใช่
ได้ครับขึ้นเขา
โล
เท้าท้ายมันก็
สูงได้
กับติดลง
จะล็อกทำงาน
หยุดปุ๊บแล้วก็ยกนี่ขึ้นใส่เกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็บิดเลย
เกียร์หนึ่งมันจะเพิ่มแรงเป็นสองเท่าเลย
ฝนตก
ล็อกได้นอนดีกว่า
ล็อกได้ครับ
ลงแล้วครับ
ตัวดึงตรงเฉย
ใช่ครับเวลาลงแล้วก็อย่าลืมนะครับ
แล้วมันจะมีตัวล็อก
อย่าลืมล็อกนะ
อ้าวคนใช้ล็อกให้ดูดิ
จะล็อกตรงนี้
อ่า
ต้องล็อกด้วย
ไม่ไม่ลองเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันยกเอง
เดี๋ยวเวลาเราวิ่งวิ่งไปตกใจเลย
กดแรงๆโอ
หา
เออ
เคนั้นแหละครับ
ว่าใครชนท้ายเราหน่อย
ครับน้าทอมก็ต้องขอขอบคุณคุณสามากที่สั่งรถสามล้อคันนี้ของน้าทอมมาใช้นะครับ
เสียง
น้าทอมก็มีของมาฝากเสื้อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อกันฝนนะคุณสาเอาไว้ใส่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอกสารประจำรถนะครับเดี๋ยวคุณสาไปถ่ายเอกสารมาหนึ่งใบ ตัวจริงเก็บไว้ที่บ้าน ตัวเอกสารติดรถเผื่อเจ้าที่ขอดูนะครับ พบกับน้าทอมใหม่ในคลิปหน้านะครับดูว่าน้าทอมจะไปส่งรถที่จังหวัดอะไรสำหรับคลิปนี้น้าทอมและคุณสา
หอมใหญ่
ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ขยะ
ดีค่ะ